เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Ghost Watcher นะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ผมก็จะมาแนะนำไอเทมนะครับผมว่าแต่ละอย่างมันใช้ทำอะไรกันบ้าง อ่ะ เรามาเริ่มจากฝั่งไหนดี ฝั่งซ้ายแล้วกัน นี่นะครับ อันนี้คือกล้องวิดีโอพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับผม อันนี้ก็สามารถถ่ายวิดีโอผีได้ ถ้าเราบุกเข้าไปในบ้านอย่างนี้นะครับผมก็กล้องมันก็จะหมุนตามไปเลย มาเรามาทดสอบกันดู นี่นะ อันนี้คือหุ่นให้เราฝึก เรามาลองทิ้งกล้องดูนะ นี่ฮะ กล้องมันจะหันไปหาผีทุกคน เห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ จ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ ดูครับ นี่ฮะ เนี่ยครับ มันจะหันไปหา ใช้อย่างนี้ โอเค เรามาชิ้นต่อไป อันนี้ครับ กล้องที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว อันนี้คือจะถ่ายรูปผีแบบอัตโนมัติเลย เดี๋ยวลองดู นี่ฮะ กล้องสั่นแล้วทุกคน ถ้าตรงไหนแบบผีอยู่ตรงนั้นน่ะ กล้องมันจะสั่น นี่ครับ ปะ แชะ โดนไปหนึ่งดอก เรียบร้อย แค่นี้เราก็ได้รูปผีมาแล้วหนึ่ง บางด่านนะครับทุกคน มันก็จะมี quest ที่ให้เราถ่ายรูปผีนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เหมาะมากเลย ซึ่งถ้าเราใช้แบบกล้องถ่ายเองแบบตัวนี้ เราน่าจะถ่ายไม่ทัน น่าจะหายไปก่อน มาครับ เรามาต่อที่กล้องตัวนี้ อันนี้กล้องวิดีโอพร้อมขาตั้งนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า มันก็จะทำนองว่ามันจะไม่หันไปหาผีนะ มันจะไม่หันเองเลย เนี่ย เห็นไหม ตัวนี้มันจะไม่หันไปนะทุกคน ไหนลองใหม่ หันไหม ไม่หัน อันนี้คือแบบมันจะถ่ายเอง ประมาณว่ากล้องมันจะ มันจะถ่ายเองเมื่อตอนที่แบบเจอผี มีการเคลื่อนไหว แต่มันจะไม่หันไปหาผีเอง โอเค ประมาณนี้ฮะ ก็อีกอันนึงนะครับผม อันนี้เป็นกล้องแบบพร้อมขาตั้ง แล้วก็ไปวางบนพื้น อันนี้ก็มันน่าจะถ่ายเอง แค่ถ่ายเองอัตโนมัตินะทุกคน มันไม่ได้หันไปหาผี นี่ครับ ดู เนี่ย ตั้งนิ่งๆ เข้ากำแพง พอเราหันหน้ามาปุ๊บ แชะ นี่ครับ อันนี้มันจะไม่หาหาผีนะ อ่ะครับ เรามาชิ้นต่อไป อันนี้แบบเบสิกเลย อุปกรณ์ทำให้แสงสว่าง ก็มีไฟแช็กนะทุกคน แล้วก็ไฟฉายเล็ก แล้วก็ไฟฉายใหญ่ นะ เรามาลองเปิดดูนะครับ เพราะในด่านนี่ค่อนข้างจะมืดมาก เวลาเราโยนของอะไรไว้นี่เราจะหาไม่เจอ หรือโดนผีดึงนะฮะ เราจะกลับมาเอาของไม่ไม่เจอนะ หายากเลย ลองเปิดดู แจ๊ะ นี่ครับ ความสว่าง ความสว่าง โอเคไหมทุกคน ประมาณนี้ เรามาดูไฟแช็กอ่ะ นี่ครับ ไฟแช็กมันก็ไม่สว่างมากหรอกทุกคน แต่แต่ว่านะ มันต้องทำ quest ครับ อันนี้ มันเอาไว้ใช้ใช้ทำ quest จุดเทียนในบ้าน นี่ครับ เราจุด จุดแล้วเป่า จุดแล้วเป่า โอเคครับ สำหรับอันนี้ อ้าว เวน โอเคไว้ อันนี้ครับ ไฟฉายใหญ่ นะ เรามาดูใหญ่ขนาดไหน แปะ อย่างนี้เลยครับ สว่างนะทุกคน เอาเรื่องนะ อันเนี้ย กระจัดความมืดได้ดี โอเคครับ ไปกันต่อ อันนี้อย่างที่ผมบอก ถ่ายเองกับมือ แบบเปรี้ยวไง อยากซ่า อย่างนี้เลย แชะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งรูป ประมาณนี้ อันนี้ก็วิดีโอครับ อันนี้ถือเองเหมือนกัน บางทีเราจะให้เพื่อนอยู่ในรถก็ได้ เพื่อดูกล้องนะฮะ นี่ มันก็จะสั่นอย่างนี้ ถ้าเจอผี นี่ครับ ถ้าถามว่าเพื่อนเราจะเห็นยังไงใช่ไหม ก็จะก็จะมีคนหนึ่งที่ถือกล้องแบบเราอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูที่รถ นี่ครับทุกคน อันนี้กล้องตัวที่ทิ้งไว้ นี่ครับ ในรถเราที่เรามาใช่ไหม มันจะมีของอย่างนี้เลย เรียงอยู่ในตู้ อันนี้คือกล้องวิดีโอ เราต้องเปิดดูนะครับว่ากล้องไหน กล้องนี้ไม่ใช่ นี่ครับ กล้องที่เราถือ เพื่อนก็จะยืนดูให้กำลังใจเราในรถ เราก็เดินล่าท้าผีไป โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ โอเค เรามาถึงของที่ไว้ป้องกันตัวแล้วนะฮะทุกคน ผีแต่ละตัวนะครับ มันจะ เขาว่ายังไงอะ quest มันจะต้องทำนะครับ แบบเราต้องเอาอันนู้นอันนี้แบบขว้างใส่ เหมือนข้าวสารเสกอะ ผีไทยประมาณนะครับ แต่อันนี้ของแบบทันสมัย ใช้ผีแบบตาม เอ้ย ใช้ ใช้อุปกรณ์แบบตามตัวผีเลยนะฮะ บางที quest ขึ้นอะ ก่อนที่เราจะจับผี อ่ะ เรามาเริ่มที่อันแรกนะฮะ อันนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผม น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ คุณต้องปาน้ำมนต์นะครับ ใส่ไปที่ผีเพื่อเป็นโจมตี ทำให้ผีมันกลัว หรือทำให้ผีมันอ่อนแอลงแบบนี้เลย ปะ เรียบร้อย มันจะคำรามนิดนึง ด้วยความปวดแสบปวดร้อน อันนี้ตัวที่สองนะครับ เป็นระเบิดทองคำนะฮะ เอาไว้ขว้างใส่ผีเช่นเดียวกัน และเขาเน้นไว้นะฮะ ว่าไม่ป้องกันผีบางชนิด โอเคนะ มาครับ เรามาลองใช้ดู อ้าว ชิบหายละ มีอันเดียวด้วย อ้าว ไม่เป็นไร ปาไม่โดน ระเบิดเงินนะฮะ ต่อไป คืออุปกรณ์ที่ขว้างเหมือนกันแต่ไม่ป้องกันผีบางชนิดคือกัน มา ปาเลย เรียบร้อย อันนี้นะครับ เอาไว้ให้เราพกติดตัวไว้นะฮะ ก็จะกันผีได้เลย ตอนเวลาที่มันจ้องจะเล่นคุณนะครับ มันจะโดดเข้ามากอดคอเราใช่ไหม เราต้องควักขึ้นมาเลยเว้ย ควักขึ้นมาถือไว้ แล้วมันจะทำอะไรเราไม่ได้ และบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าไอเทมชิ้นนี้สามารถใช้ได้สามครั้ง คุณจะเห็นเชือกข้างๆที่ผูกไหมครับ นั่นแหละคือจำนวนครั้งที่เหลือ แต่มันไม่ป้องกันกับผีบางชนิด อันนี้ก็เหมือนกันครับผม เครื่องลำนะฮะ มันก็จะเป็นแบบพระคริสต์ตะกี้ หลักการทำงานไม่ไม่ต่างกันเลยครับผม เพียงแค่คุณถือไว้คุณก็รอดแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ไม้กางเขน นี่ไง เวลาผีมาใช่ไหมฮะ คุณแค่กดสกอร์เมาส์ครับ อันไหนก็ได้ครับ คุณต้องคุณต้องกันได้สักอันนั้นแหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนเริ่มเกมมา คุณแค่พกไว้สักอันหนึ่งอะครับ มันจะช่วยชีวิตคุณได้ อันต่อมานะครับผม อันนี้ อันนี้ไฟศักดิ์สิทธิ์ นี่ฮะ อันนี้เป็นไอเทมที่เอาไว้ขว้างได้เหมือนกัน มันจะใช้ได้ดีกับผีบางชนิดนะฮะ บางชนิดในก่อนจะจับมันจะให้คุณทำภารกิจนะครับผม มันต้องปาใส่ไปอย่างนี้ โอเค แล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้เอาไปลองใช้มาแล้วนะฮะ สามสี่ รอบ ปรากฏว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เรามาดูกันก่อนนะ นี่นะฮะ เขาบอกว่าเพียงแค่เราโยนกิจพิธีกรรมลงบนพื้นและผีจะโกรธ อาจจะแบบประมาณว่าผีมันจะดุขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ แต่ปาไปแล้ว แบบนี้มันไม่มีพฤติกรรมอะไรเพิ่ม <laughs> แต่ผีอาจจะโหดขึ้นนั่นแหละครับ ผมว่านะ นี่คือไอเทมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม มาไว้ตอนใช้ตอนจบเกม ไอเทมนี้เอาไว้จับผีนะทุกคน ถ้าเปิดเราทำให้ผีอ่อนแอเสร็จหมดแล้ว เราแค่แบบควักโปเกบอลออกมาแล้วก็ขว้างใส่ตัวมัน อัน อันนี้ตัวทดลองนะ อันนี้จับไม่ได้ ยังให้ทุกคนเห็นไม่ได้ <laughs> นี่ครับ ต้องใช้อันนี้มาจับตามขว้างผีครับ แล้วมันจะจับเข้าไปในลูกบอลเลย อย่างนี้ โอเค เรามากันชิ้นต่อไป ไอเทมส่องแสงสว่าง อันนี้ใช้ค่อนข้างดีนะทุกคน แบบเราไปตั้งแบบจุดมืดๆนะครับ เนี่ยจุดอย่างเงี้ย เนี่ยกดคลิกขวาวางไปเลย เนี่ยส่อง เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไป แต่ไฟมันเปิดอยู่ ต้องดูดูในแมปนะทุกคนมันจะสว่างมากเลย มาไอเทมชิ้นต่อไปนะแป้งวิเศษเหมือนกับว่าเราต้องโยนลงพื้นนะครับ แล้วเราจะต้องไปโยนแถวๆที่ผีคิดว่าผีมันจะเดินนะทุกคน น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับชิ้นนี้ต่อกันเครื่องนี้ เครื่องรับวิทยุ ใช้เพื่อกำหนดอารมณ์ของผีเก็บไว้ในมือของคุณหรือวางไว้บนพื้น ผีมีโอกาสที่จะทำเสียงผ่านเครื่องส่งรับวิทยุนี่ทุกคน หน้าตาเครื่องยังเป็นอย่างนี้ ถ้าผีจะพูดอะไรมันจะพูดผ่านวอลตัวนี้นะ มันจะพูดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะทุกคน เกมนี้เราพูดกับผีได้นะทุกคน เราแค่กดตัว V นะฮะ แล้วก็บอกว่า Ghost can you talk Ghost can you talk Ghost can you talk สงสัยในห้องฝึกมันมันมันไม่พูดได้เนาะ ทดลองไอเทมไม่ได้เลยทีนี้ เสียดายจัง เรียบร้อย <laughs> มันพูดไม่ได้นะ Ghost can you talk อ่ะเรียบร้อยครับทุกคน อันนี้ตุ๊กตาวูดูนะทุกคน เราจะใช้เพื่อกำหนดอารมณ์ของผีนะฮะ เราแค่เอาไปวางไว้ตรงพื้น แถวๆที่คุณคิดว่าเฮี้ยน นี่ครับ นี่ฮะ มันจะลอยขึ้นอย่างนี้ อันนี้คือเช็คอารมณ์ของผีนะ มาไอเทมชิ้นต่อไปทุกคน อันนี้ตัวรับอานุภาพนะครับ ใช้ตัวเพื่อกำหนดอายุของผี มาครับ เครื่องเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยอ้าววูดูลอยไม่หยุดเลย นี่ฮะ เราต้องให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เราจะได้รู้อายุของผี เดี๋ยวนะฮะ โอเค ร้อยแล้ว นี่ฮะ มันจะเด้งอย่างนี้เลย ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน แค่นี้ครับ เอาไว้วัด อันนี้กระดานวิญญาณนะทุกคน ก็จะกำหนดอายุของผีเหมือนกัน แค่วางไว้ตรงพื้นนะฮะ มันก็จะเคลื่อนไหวไปทางใดทางหนึ่ง มา เรามาลอง นี่ฮะ แบบนี้เลย นี่ฮะ ทุกคน นี่ครับ กระดานเล่นแล้ว มาครับ ไอเทมชิ้นต่อไป อันนี้คือเซ็นเซอร์ อี เอ็ม เอฟ นะครับ เพื่อกำหนดประเภทของผี และดูว่าแรงดันไฟฟ้าสูงสุดของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นเท่าใด มา เรามาลองกัน นี่ฮะ นี่ ถ้าเราอยู่จุดแบบผีอยู่อะฮะ มันจะเด้งอย่างนี้เลย ขึ้นที่เลสสาม โอเค เครื่องนี้ใช้ประมาณนี้ เราต้องเดินไปใกล้ๆนะ ถ้าเดินเดินถอยมามันจะลดลง เราต้องหาจุดที่แรงที่สุด นี่ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ครับ อ่า ไอเทมชิ้นต่อไป ไฟฉายอัลตราไวโอเลตนะครับ ใช้เพื่อหารอยเท้าของผีที่ซ่อนอยู่นะฮะ นี่ฮะ เปิดไฟปุ๊บ นี่ แสงสีม่วงๆ เอาไว้ส่องหารอยเท้า เราต้องหาร่องรอยผีนะฮะ นี่ฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้ อันนี้คือตัวอย่างนะทุกคน มันก็จะเห็นประมาณนี้นะ ถ้าเอาไฟฉายมาส่อง โอเค เราไปไอเทมชิ้นต่อไปนะทุกคน เรามาที่เกลือดีกว่าทุกคน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่จะใช้จับผีเหมือนกัน เกลือจะมีสามแบบนะ เป็นเกลือธรรมดาเลย แล้วก็เกลือไฟนะครับทุกคน อันนี้เกลือศักดิ์สิทธิ์ เรามาเริ่มที่เกลืออันแรกกันเลย การใช้ก็เหมือนกันนะฮะ แต่เราต้องดูภารกิจว่าเราต้องใช้เกลือไหนในการปาใส่ผี มันจะมีบอกเราอยู่นะฮะ อ่ะ คือหลักการก็อันเดียวกันแล้วแหละ หยิบไปขว้างใส่มันนะฮะ นี่ เราต้องรอจังหวะที่ผีมันเข้ามาจับเรานะ เสร็จแล้วเราก็ปาสวนเข้าไป อย่างเงี้ยนะ ผีมันก็จะอ่อนแอลง ก็ประมาณนี้ แบบเดียวกันเลยฮะทุกคน ทีนี้เรามาดูไอเทมนะฮะ ที่ป้องกันเราได้ แต่ทุกอันนะฮะ มันไม่สามารถป้องกันผีบางชนิดได้ เขามีบอกอยู่ เรามาดูที่ไอเทมอันแรกเลยนะฮะ แสงจ้า อันนี้ป้องกันผีไม่ให้มาหาเราได้นะ เราแค่ต้องมายืนใกล้ๆเครื่องนะฮะ มันเวลามันจะโจมตีเราอะ เครื่องนี้ก็จะทำงาน นะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ นี่ฮะ แสงจ้า แล้วผีจะทำอะไรเราไม่ได้ แต่ย้ำนะทุกคน ไอ้เครื่องเนี้ย มันไม่สามารถใช้กับผีบางชนิดได้นะฮะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ในห้องฝึกได้หรือเปล่า เนี่ย ปาไป อ่ะ ใช้ไม่ได้นะทุกคน นี่ทุกคนดูนะ ถ้าเกิดเครื่องเนี้ยเราไปตั้งในเล่นจริงนะฮะ ไอ้ไฟอ่ะ สีเขียวคือเราปลอดภัยไป แต่ถ้ามันขึ้นสีส้มๆอย่างเงี้ย คือผีมันอยู่ใกล้ๆเราแล้ว สีแดงคือมันจะโจมตีเราแน่นอน อันนี้เป็นเครื่องจับอันตรายนะทุกคน ใช้ดีนะอันเนี้ย ผมว่าเอาไปตั้งคู่กับเครื่องแสงจ้าได้ อันนี้ก็อยู่ในภารกิจเหมือนกัน เครื่องดูดซับนะครับ พลาสมา แค่เราวางไว้บนพื้นเหมือนกัน มันก็จะปกป้องเรา แต่มันอันนี้มันมีคูลดาวน์นะทุกคน หลายวินาที เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อย่างคุ้มค่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช้ได้หรือเปล่า ไหนลองดู นี่ทุกคน ดูดได้นะ อันนี้ แต่จริงๆมันต้องมีแสงพุ่งออกมา อันนี้มันไม่มี <laughs> อ่ะ เรามาเครื่องต่อไป เครื่องสุดท้ายหรือเปล่า ใช่ น่าจะใช่แหละ อันนี้เซ็นเซอร์ตรวจจับนะทุกคน อันนี้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ นี่ คุณเห็นแสงเขียวป่ะ คือมันจิ้มไปหาผีแล้วไปว่าผีเดินตรงไหน มันดีนะ อันนี้ดีมาก นี่ทุกคนตั้งตรงนี้เลย นี่ มันหัน มันหันไปตรงที่ผียืน นี่นี่ตรง ลองไปไกลๆนะฮะ นี่ครับ มันก็หันไปเหมือนเดิม โอเค เครื่องก็ประมาณนี้นะ มันชี้ไปตรงๆเด๊ะๆเลย ประมาณนี้ครับทุกคน เครื่องอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมสาธยายมาคร่าวๆ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนสามารถกด V และคุยกับผีได้นะ มันจะเกิดผลดีหรือผลเสีย อันนี้อยู่ที่เราพูดแล้วฮะ <laughs> เรามาดูที่คำแรกนะครับผมก็เขียนว่า Ghost can you talk ก็ประมาณว่าให้ผีมันคุยกับเรานะครับทุกคน อันที่สองนะครับเป็น Ghost give us a sign ก็ประมาณว่าให้ผีแบบส่งสัญญาณหน่อยว่ามึงอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ น่าจะใช่แหละครับ We are friend นะครับ หรือ I am friendly ก็แปลว่าแบบ เอ้ย เรามาแบบมาดีนะ เออ เป็นเพื่อนกันนะ ประมาณนี้ อันต่อไปนะครับก็คือ we will catch you นะครับ แปลว่าเราจะจับคุณแล้ว ประมาณนี้ เตรียมตัวรอไว้เลยไอ้หนุ่ม เราจะจับนายแน่นอน ต่อไปนะครับก็เป็น Ghost tell about yourself นะครับผม ให้มันบอกกับตัวเองมาให้เล่นกับกระดานหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ถ้าแปลผิดแปลถูกขออภัยด้วยนะทุกคน Ghost show yourself นะครับ อันนี้ให้ผีแบบออกมาแสดงตัวให้เราเห็น ให้มันโชว์อภินิหารว่ามันแกร่งกล้าขนาดไหน มาเรามาดูอันสุดท้าย คือ Ghost take a voodoo doll นะครับ ก็แปลว่า ก็แปลว่าให้ Ghost นะครับ มาเล่นตุ๊กตาวูดู ถ้าตุ๊กตาวูดูคืออะไรก็คือตัวนี้นะฮะ เนี่ย ตัวนี้เลย เนี่ย บางทีเราไม่ต้องพูดมันก็ยกเล่นเองเลยนะทุกคน เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคน ทุกคนกดแท็บนะฮะ แล้วทุกคนก็จะเห็นหน้านี้นะครับผม คือเราต้องสืบเบาะแสทั้งหมดนะฮะว่ามันคือผีประเภทไหน แล้วก็อายุเท่าไหร่ และอารมณ์ของเขาเป็นยังไง ก่อนที่เราจะจับผีได้ เป็นภารกิจสับ ก็ภารกิจเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ ขั้นแรกนะฮะ เราต้องมาหานี่ เครื่องวัดอุณหภูมิ เครื่องวัดอุณหภูมิตะกี้ผมข้ามไปตัวหนึ่งใช่ไหมนี่ครับ มันคือตัวนี้นะทุกคน เครื่องวัดอุณหภูมิ แต่อันนี้มันเป็นหุ่นไม้นะทุกคน มันเลย อ๋อนี่ พลาสมาทำงาน อยู่ๆก็ทำงาน ประมาณนี้ทุกคน อันนี้นะ วัดอุณหภูมิเราต้องมาจ่อแบบผีอยู่นะ ตรงไหนก็ได้ ที่ผีแบบเฮี้ยนๆอ่ะ แล้วก็จ่อไป อุณหภูมิได้ประมาณ สี่สิบเก้า นะฮะทุกคน แล้วก็ทิ้งไป แล้วเราก็มาติ๊กในนี้นะฮะ ว่า สี่บวกสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า โอเค ผ่านละ เราก็มาดูที่เซ็นเซอร์นะฮะ เซ็นเซอร์ตรวจวัดไฟฟ้าของมัน นี่ครับตัวนี้ นี่ทุกคนเห็นนะ อยู่ที่เลสสามนะครับ เราต้องไปติ๊กเลย จัดไปเลสสามสูงสุด เครื่องรอยเท้าใช่ไหม ตะกี้เดี๋ยวนะ ไฟฉาย นี่ครับทุกคน นี่ ทิ้งร่องรอย แต่อันเนี้ย ในร่องรอยอ่ะ มันไม่มีรอยเท้านะทุกคน ใน ใน ในที่เราไปเล่นอ่ะ มันจะมีแค่ไม่ทิ้งร่องรอยนะ แล้วก็คราบเลือด แล้วก็ที่รัก รูปดาวห้าแฉก หมดแล้วฮะ อันนี้คือแบบมันไม่มี <laughs> แล้วก็ติ๊กไปก่อนว่าไม่ทิ้งร่องรอยแล้วกัน ก็ย้ำทุกคนนะครับว่าอันนี้เราต้องทำนะ ถ้าไม่ทำนี่เราจับผีไม่ได้ เรามาต่อไปเลย ตัวนับอนุภาคเนี่ย ตัวนี้นะทุกคน เราก็เลื่อนไปเลยที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ตามที่เครื่องมันบอก โอเค อันนี้เสร็จ กระดานใช่ไหม เสร็จแล้วกระดานใช่ไหมที่เราเล่น นี่ทุกคน มันเคลื่อนที่อย่างนี้ แล้วก็ไปติ๊กที่กระดานว่า ตัวชี้เลื่อนจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง ไม่ใช่นะ เราก็ไปติ๊กว่าเคลื่อนที่อย่างไม่แน่นอนนะทุกคน โอ้มันขู่ใหญ่เลยเว้ย เครื่องรับวิทยุใช่ไหม Ghost can you talk Ghost can you talk Ghost can you talk โอเคทุกคน <laughs> เครื่องรับวิทยุ โกสตัวนี้เขาไม่พูดกับเราเลย อันนี้ก็เดี๋ยวผมติ๊กไว้ก่อนนะ อันนี้คือตัวอย่างนะทุกคน บางทีมันจะมีเสียงร้องไห้ออกมาเว้ย บางทีมันก็คำราม เนี่ยมันมีสองอย่างให้เราเลือก ผมติ๊กร้องไห้ไปก่อนแล้วกัน ส่วนตุ๊กตาวูดูนะฮะ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ อันนี้คือรอย ถ้าลอยอย่างนี้นะทุกคน แปลว่าถ้ามันลอยแบบตะกี้นะ แล้วก็แปลว่ามันเลี้ยงวูดูนะ ถ้าโยนก็คือโยนตามไอ้นี่เลย เลี้ยงวูดู โอเค เสร็จแล้วเราก็ติ๊กได้เลย เนี่ยครับ พอเราวัดทุกอย่างเสร็จแล้วนะ สืบเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นนี่ เรามาติ๊กได้เลย อสูรนะ มันคืออสูรแล้วก็โบราณ เราก็ติ๊กช่องให้เสร็จหมดแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็กดเลย จับผี นี่ฮะ มันจะขึ้น quest อย่างนี้เลย เนี่ย มันจะบอกชื่อผี อายุ อารมณ์ แล้วเราก็มาดูนะ ขั้นตอนในการจับผีตัวนี้นะ เนี่ย จุดเทียนสามเล่มในบ้าน นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ไฟศักดิ์สิทธิ์ปิดประตูทุกบานในบ้าน ระเบิดทองคำแสงจ้าระดับ ดับเทียนทั้งบ้าน สุดท้ายนะครับ จับผีได้เลย เนี่ยขั้นตอนก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อีกข้างหนึ่งครับ ส่วนที่เราต้องสังเกตก็คือของป้องกันนะฮะ อันนี้ที่อันนี้ที่เขาแนะนำที่แบบชัวร์ๆนะ ผมว่าน่าจะของที่ชัวร์ที่สุด นี่ครับ เครื่องตามนี้เลยในภาพ ผีแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะทุกคน ต้องไปดูอีกที อันนี้ก็ป้องกันนะฮะ แต่ทำให้ผีเฮี้ยนขึ้น อันนี้นะ ทุกคนต้องดูดีๆนะฮะ สีแดงๆนี่เลย คือมันไม่ป้องกันแน่นอน คือโดนจับปุ๊บ ถ้าคุณถืออันนี้อยู่คุณตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ อย่างพอทุกคนทำ quest เสร็จหมดแล้วใช่ป่ะ เราก็มานี่เลย นี่ เราวิ่งไปเอาไอ้ลูกบอลเนี่ย เสร็จแล้วก็ขว้างจับมันไป เออ แค่นี้เราก็สำเร็จ quest แล้วก็ผ่านด่านอย่าง easy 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 หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ทุกคนต้องไปลองเล่นกันเอง <laughs> อันนี้ทุกคนต้องไปลองเล่นกันเองนะ ก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หากทุกคนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ